เป็นไงครับม็อบ <laughs> ม็อบเสาวรีครับ ม็อบเสาวรีเขาจะเปิดแล้วครับเขาจะเปิดด่านแล้วนะ อ่ะฮุนเซนบอกว่ากูจะแฉอีกแล้วเว้ยนะ <laughs> กูจะแฉแล้วครับตอนนี้เฉินจือก็โดนรีดครับข้อมูลครับ มันจะไปถึงระดับไหนพี่น้องต้องดูเอาครับที่เขาจับเฉินจือเพราะอะไรครับ นะเพราะว่านะครับถ้าไม่จับคลัมจะมาจับไง นะเขาก็ต้องการนะครับเพราะว่าฮุนเซนมันก็กลัวครับ เกิดเฉินจือนะครับอเมริกาจับนี่เขาเขาสอบเลยเกิดมาถึง นะครับอำนาจ <laughs> นอกระบบประเทศไทยจะทำยังไงล่ะครับท่านผู้ชม นะเกิดมันซัดทอดมาทำไงเสินเจอนะครับนะมันก็ส่งให้จีนก่อนครับเพราะมันทำลายหลักฐานลบครั้งนี้เพื่อทำลายหลักฐานนะครับ เพราะว่ามันรู้แล้วครับว่าเสินเจอไปลงทุนที่คิวบาครับพี่น้อง นะไปลงทุนที่คิวบาครับคิวบาคือใครเป็นอาณาจักรของทรัมป์ไงเขาจะยอมได้ไงสวนข้างบ้านเขานะคุณจะไปแหยมคุณจะไปนั่นนะเหมือนกับยูเครนนะเหมือนกับยูเครนที่จะเอานะครับเข้า กลุ่มนาโต้ครับท่านผู้ชมเข้าสมาชิกกลุ่มนาโต้ รัสเซียยังไม่ยอมเลยครับเห็นหรือยังรัสเซียยังไม่ยอมเพราะว่านะครับความผิดของนะครับความไม่ปลอดภัยครับครับเหมือนกันครับนะ <laughs> เออเห็นหรือยังครับครับเขาก็ไม่ยอมครับนะมึงจะไปสวนหลังบ้านกูนะครับ ถ้าให้พวกคนไม่ดีไม่อยู่นี่เกิดมันเผาขยะมันก็ไพ่ไม่ไม่ไม่บ้านกูสิครับ นะเห็นหรือยังครับ นะเวเนเป็นไงเวเนครับ นะ <laughs> เวเนเป็นไงสวนข้างบ้านเขา มึงจะให้จีนนะครับไปนะครับ ไปอยู่ได้ยังไงครับเกิดมันเผาขยะไฟไม่บ้านคล้ำยังไงเหมือนกับยูเครนครับพี่น้อง นะพี่น้องดูเอาครับมามามาดูไทยเราต่อครับ มึงอย่ามาโทษครับมึงก็โทษท้องถิ่นครับน้ำท่วมหาดใหญ่ก็โทษท้องถิ่นครับแต่ตัวนี้มึงจะมาโทษผู้ว่าการการรถไฟได้ยังไงครับ นะ ถ้ารถไฟเนี่ยไปชนเสานะตอหม้อนั่นแหละรถไฟจะต้องรับผิดชอบ นะอนุทิน มึงเป็นคนหรือเปล่าวะ <laughs> เออขนาดยกนะครับยกเครนอยู่พี่น้องรถไฟสลับนะครับ รถไฟอะไรคนขับเมาหรืออะไรก็ไปชนตอหม้อนั่นนั่นแหละครับ นะผู้ว่าการรถไฟต้องรับผิดชอบ แต่นี่เคนนะครับของชอกันช่างเนี่ยครับ นะของเปรมชัยเนี่ยครับนะกินหมูกินเสือดำเยอะครับ <laughs> เลยเพี้ยนครับนะกินเสือดำเยอะ <laughs> เออเลยเพี้ยนพักนี้ครับเดี๋ยวก็ทุบเดี๋ยวตรงนั้นตรงนี้ครับเดี๋ยวก็ถล่มนะเห็นหรือยังครับนะผมว่ามีเอี่ยวแน่นอนครับกับนะครับบริษัทของเสี่ยหนูครับพ่อของเสี่ยหนูครับ นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับพี่น้องครับดูเอาครับการเลือกตั้งพี่น้องต้องกระจัดกัดกวาดครับเอาคนไม่ดีออกไปครับเอาคนดีนะพรรคเพื่อไทยผมก็บอกว่านะครับผมได้เห็นฝีไม้ลายมือแล้วครับ นะเห็นความตั้งใจในการที่จะมาพัฒนาที่จะมา ช่วยนะครับพี่น้องคนไทยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายข้าวก็จำนำข้าวนะครับนะหมื่นห้าพันบาทครับยิ่งลักษณ์เจยิ่งลักษณ์ครับจำนำข้าวนะเห็นหรือยังครับก็ทำสำเร็จแล้วครับ แต่นะครับนะศาลก็เป็นของมันกฎหมายก็เป็นของมันจะเอาอะไรกับมันล่ะครับ มันก็นะครับนะมันไม่ใช่มันค่าคนถ้ายิ่งลักษณ์อยู่ถ้าชินวัตรอยู่นะครับพวกมันไม่มีความหมายครับ ไม่มีความหมายครับพวกมัน นะมันอามันก็ต้องกดขี่ไว้ครับ นะโดยเฉพาะห้าต่อสี่ ห้าต่อสี่ผมว่าห้าต่อสี่ต่อไปมันจะไม่มีแผ่นดินอยู่ครับเพราะว่าประชาชนเขารู้ไส้รู้พุงมาแล้วครับว่าพวกมึงเนี่ยครับ มึงเป็นคนของใครมึงเป็นคนของฝ่ายใดเขารู้แล้วครับห้าต่อสี่มึงอย่าห้าวนะกูบอกไว้ก่อนนะสุพจน์ไข่มุกเป็นไงครับในมาซีแม่มึงตายหาไปแล้วครับ นะไปล้มโครงการนะครับ สองจุดสอง ล้านล้าน รถไฟความเร็วสูงของท่านยิ่งลักษณ์แล้วเป็นไง <laughs> สะใจไหมเอาควายมาบริหารประเทศก็ยอมครับเป็นไงครับนะ เห็นไหมโครงการสองโครงการโปรเจกต์ใหญ่ของท่านยิ่งลักษณ์นะครับ ไม่ถึงสิบล้านล้านครับท่านผู้ชม แต่ประยุทธ์กู้มาสิบล้านล้านครับ รถไฟความเร็วสูงได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถล่มแล้วถล่มอีกครับอุโมงค์ก็ถล่มครับเห็นไหมครับมีข่าวมีข่าวครับนี่คือผลงานของความเลวความชั่วครับแล้วมาเขียนกฎหมายนะครับ นะมาเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตัวเองอย่างนี้ได้ยังไงครับ ถ้าทักษิณทำอย่างนี้ครับพวกหมาซีแม่มันคงจะลุมเลยครับนะทักษิณออกมาเนี่ยครับต้องนิรโทษกรรมให้กับตัวเองหมดครับนะคดีต่างๆต้องนิรโทษกรรมให้กับตัวเองหมดครับต่อไปท่านจะเป็นรัฐบาลครับนะพี่น้องยอมไหมครับให้ทักษิณไปนิรโทษกรรมออกกฎหมายเองครับ นะบันที่แปดครับพี่น้องเลือกไปเลยสี่ร้อยเสียงครับออกกฎหมายเองครับ นะออกกฎหมายเองนะเหมือนกับไอ้ประยุทธ์มันทำมาเนี่ยครับ นะวันที่แปดกุมภาสี่เก้าพี่น้องครับถ้าต้องการให้นะครับท่านทักษิณท่านชินวัตรเนี่ยครับชัยยศนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ครับ นะเอาเต็มสภาเลยครับพี่น้องออกกฎหมายเองเลย ไปไปใช้กฎหมายมันทำไมครับกฎหมายโจรปล้นชาติไปใช้ทำไมเอาประชาธิปไตยเลยครับเป็นมติของมหาชนเลยครับไปเขียนกฎหมายใหม่ครับถ้าพี่น้องเต็มสภานี่เขียนกฎหมายใหม่ได้ครับ เราได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วไง เพื่อไทยได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับวันเลือกตั้งครับวันที่แปดครับนะห้าร้อยเสียงทั้งระบบบัญชีรายชื่อทั้งระบบเขตครับห้าร้อยเขตครับไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ครับอย่าไปใช้ของมันให้มันเอาไปใช้บ้านโคตรพ่อโคตรแม่มันครับปีหกสิบครับนะไปใช้บ้านโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรครับนะเราเอากฎหมายของเรามาเองครับนะคิดไม่ออกก็เอาสี่สิบมาใช้ก่อนครับง่ายๆนะเป็นกับแบบของประชาชนครับเอาของประชาชนมาใช้นะครับมันจะมีหมาตัวไหนค้านไหมครับกูอยากจะรู้ไหมกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอาสี่สิบมาใช้จะมีหมาค้านไหมแต่พวกมึงเอามาเนี่ยครับนะพวกมึงเอามามึงเคยถามประชาชนไหมที่มึงร่างนะมึงเคยถามไหมที่มึงฉีกรัฐธรรมนูญปีศูนย์มึงเคยถามประชาชนไหมพี่น้องครับนะนี่คือสิ่งที่นะคนไทยฝากนะครับ นะมึงต้องโทษ บริษัทครับอันดับแรกต้องจับก่อนครับ ต้องจับมาก่อนเปรมชัยต้องจับมาก่อนครับ กินเสือดาวเยอะครับก็เลยเพี้ยนครับพักนี้ครับ นะ <laughs> เปรมชัย <laughs> จับครับ นะเหมือนกับเมาแล้วขับจับเลยครับจับปรับขังเลยนะมันจะได้เข็ดครับไม่ลดเกตเห็นไหมครับตึกสตงเงียบครับ นะพ่อโอ้โหครับ ตึกถล่มทีก็โหนะครับเรียนรู้นะครับเอาไปเรียนรู้ถอดบทเรียนครับ เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการมันก็ทำอยู่นี้ตั้งไปตั้งมาก็เงียบครับ เงียบครับประชาชนก็ตายฟรีครับนะจะเก้าสิบเก้าศพนะอยู่ที่ตึกสตงถล่มนี่ยังไม่คืบหน้ายังไม่มีใครติดคุกสักคนครับ นะแล้วมันจะไปกลัวอะไรล่ะครับ นะเคนกูจะเอาเคนมือสองมือสามมาทำก็ได้ครับเคนเขาทิ้งแล้วครับเอามาย้อมแมวครับนะกูก็ทำได้ไงกูไม่ต้องรับผิดชอบอะไรถล่มแล้วถล่มอีกครับกูก็ไม่ต้องมีใครติดคุกไม่มีคนรับผิดชอบครับวิศวกรวิศวกรรมกูเรื่องไม่รู้ครับ นะครับอาจจะเอาคนชำนาญงานมาทำก็ได้ไม่ใช่วิศวกรที่แท้จริงก็ได้ครับท่านผู้ชมไม่มีใครติดคุกสักคนครับถ้าการก่อสร้างระดับหมื่นล้านเนี่ยมันต้องมีครับมันต้องมีวิศวกรครับคุมงานแสดงว่าบริษัทอิตาเลียนไม่มีวิศวกรครับเอาคนที่มีประสบการณ์ทำงานครับไปควบคุมครับ <laughs> หรือเปล่าครับเพราะว่าไม่เห็นจับวิศวกรเลยครับ นะคนคุมงานไม่มีครับมาบริษัทนี้ไม่มี อ่ะอาจจะร่วมค้ากับซีโนไทยหรือเปล่าครับเรื่องมันถึงเงียบเรื่องถึงมันไม่แดงเรื่องมันถึงไม่คืบหน้านะครับบอกว่าจะตรวจสอบจะแก้ปัญหานะครับนะแต่เอาแค่ตึกสตงถล่มครับเป็นปีแล้วครับยังไม่มีอะไรเลย นะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับทุกอย่างลดสเปคหมดอย่างที่ผมบอกครับนะแล้วจะมีใครกล้านั่งไหมล่ะครับกรุงเทพโคราชครับ ต่อไปรางรถไฟนั้นใครครับรถไฟก็ไม่กล้าไม่กล้าวิ่งแล้วครับ ต่อไปรถไฟต้องยกเลิกครับใครจะไปกล้านั่งล่ะครับ ข้างบนก็มีรถไฟข้างล่างก็มีรถไฟครับ ถ้ามันถล่มลงมาเนี่ยครับมันสองเด้งเลยนะครับพี่น้องนะความปลอดภัยไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ยังมันจะใช้ได้จริงไหมเหมือนพระรามสองใครจะไปกล้าใช้ครับผมถามทางยกระดับพระรามสองที่ลงทางใต้ใครจะกล้าใช้ผมไม่ใช้ครับผมไม่กล้าใช้ครับหน้าทางเส้นนั้นผมเลี่ยงครับนู่นออกพุทธมณฑลนะครับไปนู่นครับอย่าไปครับทางนั้นครับพี่น้อง <laughs> มันโอ้โหครับนะความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ นะ <coughs> ครับมันเห็นแล้วครับว่ามันความไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะกรุงเทพอุบลราชธานีต่อไปใครจะกล้านั่งรถไฟครับ ใครจะกล้านั่งรถไฟครับผมไม่กล้านั่งแล้วครับ นะมันมีรถไฟสองชั้นอยู่ก็จริงอยู่ครับแต่ชั้นที่สองเนี่ยมันจะหล่นมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพราะมันไม่ได้มาตรฐานนี่ครับนะเลเวลไงครับนะไชน่าเลเวลครับควบคุมห้าหมื่นล้านครับนะพรรคประชาธิปัตย์นำเอ้ยพรรคเอ่อเอ่อพรรคกระท่อมกัญชาครับ นำโดยนะครับนะนำโดยศักดิ์สยามที่ชอบไปเซ็นนะครับ ห้าหมื่นล้านครับ ให้บริษัท เลเวลครับไซน่าเลเวลควบคุมทั้งหมดครับ ห้าหมื่นล้านครับควบคุมความปลอดภัยควบคุมวิศวกรวิศวกรรมทั้งหมดครับ นะเป็นไงครับพี่น้อง